Thoetchat chaiphong ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผม Thoetchat chaiphong สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขต 5 พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางพศทั้ง 3 ฉบับ โดยเฉพาะฉบับของท่านรัฐมนตรีมนพรเจริญศรีและคณะที่นำเสนอนั้น มีสาระสำคัญที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาระบบการขนส่งทางรางของประเทศไทยครับ บ้านผมไม่มีระบบขนส่งทางรางนะครับ แต่กำลังจะมีครับคราวนี้รถไฟสายเด่นชัยเชียงรายกำลังเริ่มสร้างครับ คาดว่าจะเสร็จในประมาณปี 70 ซึ่งคงจะได้ใช้ และคงจะเห็นประโยชน์ว่าการขนส่งทางรางนั้นจะทำให้สามารถ ลด ขั้นตอนการเดินทาง ลดขั้นตอนการขนส่งสินค้าทำให้ค่าใช้จ่ายลดลงนะครับ เศรษฐกิจและรายได้ดีขึ้นก็หวังอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ ผมเองนั้นก็เคยใช้บริการขนส่งทางราง โดยสารรถไฟนะครับ ก็วันนี้มาถึงจุดที่เราจะเป็นจะต้องมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะสร้างระบบที่เป็นมาตรฐานมากขึ้น เพราะฉะนั้นทั้ง3ฉบับนั้นมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดเด่น จุดด้อยอยู่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามครับ ฉบับสำคัญที่สุดคือฉบับที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเสนอ และคณะนะครับในนำเสนอนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ พี่น้องประชาชนครับ ท่านคงจะสงสัยครับว่าคุยกันวันนี้เรื่องของการขนส่งทางราง การขนส่งทางรางมันคืออะไร การขนส่งทางรางก็คือการขนส่งผู้โดยสารหรือสินค้า ทางรางนะครับ เช่นรถไฟ รถไฟฟ้านะครับ รถรางต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขนส่งทางราง ซึ่งก็มีผู้ไปหลายท่านนะครับ เรื่องของรถไฟฟ้าก็ดี รถไฟก็ดีนะครับรถไฟฟ้า BTS ก็ดีที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเป็นพัฒนาการ ผมก็เชื่อว่าหลายคนรวมทั้งผมด้วยแหละครับ เราก็อยากเห็นประเทศชาติพัฒนาการและมีความก้าวหน้า เราไปต่างประเทศเราเห็นว่าเขาใช้รถรางมีความสะดวกรวดเร็วประหยัดนะครับ แล้วก็กำหนดเวลาได้ ก็เป็นประโยชน์ เราก็อยากได้บ้าง แต่อยากได้บ้างเนี่ยเราก็ต้องมีกฎหมายสำคัญที่จะทำให้เกิดขึ้นว่ารถรางบ้านเรานั้นจะต้องมีคุณภาพและมาตรฐานอย่างไร ใน การดำเนินการเรื่องของ พระราชบัญญัติสำคัญฉบับนี้นะครับ มีสาระสำคัญที่เป็นกลไกอยู่นะครับหมวดที่1เนี่ย มีคณะกรรมการ นโยบายการขนส่งทางราง ตั้งแต่มาตรา 5 ถึงมาตรา 15 จุดเด่นก็คือให้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน รองนายกซึ่งนายกมอบหมายเป็นรองประธาน อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเป็นกรรมการและเลขานุการ ซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับการขนส่งทางรางทั้งหมดนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนี้เป็นประโยชน์ครับ เนื่องจากว่าการขนส่งทางรางการเดินทางรางนั้นเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง เกี่ยวข้องกับหลายส่วน ที่จะต้องเข้ามาดำเนินการและมีความผูกพันเกี่ยวข้องในการดำเนินการทั้งหมดก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์ในภาพรวมของการดำเนินการเชิงนโยบายไม่ว่าทางการขนส่งสินค้าของพาณิชย์นะครับการคมนาคมการเดินทางของพี่น้องประชาชนการกระทบสิทธิ์ของพม.อะไรต่างๆเหล่านี้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นนี่เราได้นายกรัฐมนตรี เป็นประธานดำเนินการก็จะทำให้นโยบายการดำเนินการเกี่ยวกับการขนส่งทางรางมีมาตรฐานและได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในหมวดที่2เนี่ย กำหนดให้มีหน่วยงานรับผิดชอบชัดเจนนะครับในการจัดทำแผนพัฒนาการขนส่งทางราง ในมาตรา 16 ถึงมาตรา 20 หมวด 3 นั้นกำหนด เขตระบบการขนส่งทางรางที่ปลอดภัยกำหนดพื้นที่ในการบำรุงรักษาต่างๆนะครับจะสร้างความปลอดภัยให้แก่กับพี่น้องประชาชนและผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าในมาตรา 21 และมาตรา 26 ครับ ในหมวดที่ 4 นั้นกำหนดให้เกิดระบบใบอนุญาตผู้ประกอบกิจการขนส่งทางรางเพื่อจะสามารถกำกับดูแลผู้ประกอบการได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือหมวดที่ 4 นะครับหมวดที่ 5 เป็นการเปิดโอกาสให้เอกชนใช้โครงสร้างพื้นฐานระบบรางร่วมกันกับรัฐได้ด้วยอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าถ้าเราทำรางขึ้นมาแล้วใช้งบประมาณสูงนะครับเฉพาะรัฐอย่างเดียวนั้นก็อาจจะไม่คุ้มค่า ไม่เกิดประโยชน์อย่างเพียงพอก็สามารถที่จะให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ระบบรางตรงนี้ได้ด้วยนะครับ หมวดที่ 6 นั้นกำหนดให้มีกระบวนการสอบสวนอุบัติเหตุหากมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการสอบสวนหา กระบวนการต่างๆครับว่าผิดพลาดตรงไหนยังไงกระบวนการที่จะต้องมีผู้รับผิดชอบอย่างไรก็มีกระบวนการสอบสวนนะครับ หมวด 7 นั้นให้มีการตรวจการให้มีผู้ตรวจการขนส่งทางรางนะครับตรวจสอบระบบอย่าง ตลอดเวลาเพื่อจะให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับ หมวด 8 นั้นกำหนดให้มีคุณสมบัติพนักงานขนส่งทางรางนะครับพนักงานต้องมีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมนะครับมีการตรวจสุขภาพจิตนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ หมวดที่ 9 มีการจดทะเบียนรถขนส่งทางรางเพราะนั้นรถขนส่งทางรางที่ เถื่อนผิดกฎหมายในการขนส่งต่างๆก็จะถูกกำหนดด้วยการให้มีระบบที่ถูกต้องและมีการจดระบบ ทะเบียนขนส่งทางรางนะครับ หมวดที่ 10 มีระบบคุ้มครองผู้โดยสารและผู้ใช้บริการอันนี้สำคัญมากนะครับหากว่าการใช้บริการการโดยสารมีปัญหามีการร้องเรียนผู้ประกอบการก็ต้องมีหน้าที่โดยตรงในการที่จะแก้ไข ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อผู้รับบริการและประชาชนโดยตรงนะครับหมวด 11 มีการกำหนดโทษครับหากว่าผู้ประกอบการหรือผู้ประจำหน้าที่ต่างๆในรถหรือผู้ปฏิบัติงานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็มีบทกำหนดโทษที่ชัดเจนในหมวด 11 ด้วยนะครับและที่สำคัญครับ1บทเฉพาะกาลนั้นมาตรา 137 ถึงมาตรา 145 นั้นกำหนดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับหน่วยงานหรือเอกชนที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการเกี่ยวกับกิจการขนส่งทางรางอยู่ก่อนแล้วนะครับไม่ให้เสียสิทธิประโยชน์ต่างๆครับโดยสรุปแล้วครับท่านประธานครับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นพระราชบัญญัติที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพ สะดวกปลอดภัยลดค่าใช้จ่ายและเสริมสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศได้ซึ่งผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงคือประชาชนผมเห็นชอบกับร่างที่ท่านณพรเจริญศรีและคณะเป็นผู้ที่เสนอครับขอบคุณครับ